สวัสดีครับผม สวัสดี มื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับ หลังต๊ะคำตากล้าบ่ได้ลงคลิปมาหลายคลิป หลายมื้อครับ กะมื้อนี้ก็เลยได้ออกมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม มื้อนี้เทื่อแรกว่าจะออกไปหาบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับ บ่าวเอทักเฟซหา ได้โทรหาว่าบ่าวต๊ะคำตากล้าคือบ่ออกมาเล่นอยู่โคกหนองนาครับ กะบ่าวเอได้มาเฮ็ดเฮือนซอยบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับ ตอนนี้บ่าวเอก็อยู่โคกหนองนา อยู่กับทีมงานหลายๆ คนนะครับ หลายๆ ท่าน กะตอนนี้กะบ่าวเอก็มาอยู่กับบ่าวนิพนธ์ได้ 5 มื้อแล้วครับ ได้มากับบ่าวนิพนธ์ได้มาเฮ็ดเวียก เฮ็ดจับเหล็กจับซอยบ่าวนิพนธ์ครับ ได้มาเฮ็ดซอยบ่าวนิพนธ์ กะพากัน ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดหลายอย่างพร้อมครับ ได้เฮ็ดหลายอย่างขึ้นมา กะเดี๋ยวจะได้ออกไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ได้เป็นมื้ออื่น มื้ออื่นเช้า เพราะว่าตอนนี้มันกะค่ำแล้ว บ่าวต๊ะคำตากล้าบ่ได้ไปไสครับ กะมันเทิงมีโรคมีภัยพร้อม บ่าวต๊ะคำตากล้าก็บ่อยากไปไส ผมก็บ่อยากออกไปไสครับ กะมีมื้อนี้ก็จัดเมนูครับ อยู่โคกหนองนา เขาเจ้าอยู่หั้น ก็มีผู้ไทดำ มีผู้ไทดำ แล้วก็มีบ่าวเอ บ่าวนิพนธ์ แล้วก็ทีมงานอีกห้าหกคนครับ หลายครับอยู่หั้น แต่ผมบ่ได้ออกไปโคกหนองนา กะมื้ออื่น เดี๋ยวผมจะพาออกไปเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาออกไปเบิ่งว่า ได้ต่อเติมหยังอีก ได้มีหยังขึ้นมา ได้เฮ็ดอิหยังแหน่อยู่โคกหนองนา เป็นแบบใด จะคือเก่าบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆ กันครับ จะพาไปเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ นำกันครับ หมอกอยู่โคกหนองนา ลมเย็นๆ กะอยู่หั้น อยู่โคกหนองนาก็ได้ก่อกำแพงพร้อมครับ ได้ก่อกำแพง อ้อมกำแพง แล้วก็จะบ่โดนครับ ประมาณอีกบ่โดนก็น่าจะเสร็จครับ เฮือนบ่าวนิพนธ์ ถ้าโควิดออกครับ <laughs> โควิดออก มันหากะเข้า มันคือจะบ่ออกง่ายเนาะครับ กะบ่ฮู้ว่าจะแล้วตอนใดเนาะ กะเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าได้มาบอก FC ครับ บ่าวต๊ะคำตากล้าได้ห่างไปดน ก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างครับผม บ่ได้ออกไปอัปเดตโคกหนองนาให้ท่านผู้ชมได้รับชม บ่ได้ออกไปหาบ่าวนิพนธ์ครับ บ่ได้ไปไสเลย เพราะว่ามีโรคมีภัยเข้ามา บ่าวต๊ะก็อยู่บ้านครับ อยู่เฮือน ไปถ่ายคลิปอยู่ไสก็บ่กล้าไปครับ มันก็ย้านมีโรคมีภัยมาหาเจ้าของ ก็บ่ได้ไปไส เดี๋ยวมื้ออื่นครับ ถ้าไปอยู่โคกหนองนาพร้อมกันครับ มื้ออื่นเช้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต๊ะครับผม ถ้าผู้ใดเข้ามารับชมก็ระวังเนื้อระวังตัวครับ ช่วงนี้ก็มีโรคมีภัยโควิดครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาหลายภาคแล้ว เข้ามาหลายภาคหลายจังหวัด อยู่บ้านของบ่าวต๊ะนี่ก็ อำเภอนี่ก็มีผู้หนึ่งครับ หากันยินข่าวมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ หว่าง 2-3 มื้อนี่ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอีหลีบ่หรือจั่งใด ก็ FC ทุกๆท่านก็เบิ่งเนื้อเบิ่งตัวของครับ อย่าไปออกไปไสก็ใส่แมสตลอดครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ